จบมาได้สักพักแล้วสำหรับการแข่งขันสุดยิ่งใหญ่ของ Valorant ใน Master Bangkok และคราวนี้พวกเราไม่ได้จะพูดถึงบรรยากาศภายในงาน แต่เป็นเจ้าตัวละครไทยคนแรกของเกมที่เพิ่งถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ อย่างเจ้ใหญ่ Waylay ที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก ใน trailer เปิดตัวของ Waylay เราจะได้เห็นบรรยากาศของกรุงเทพในธีมโลกอนาคต แถมยังเห็นเอกลักษณ์อะไรหลาย ๆ อย่างที่สื่อถึงประเทศเราได้เป็นอย่างดี แต่สิ่งที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ก็คือเหตุการณ์นี้ไม่ใช่แค่การเปิดโชว์พลังของเจ้ใหญ่ของพวกเราเพียงเดียวเท่านั้น แต่มันคือจุดสำคัญในเนื้อเรื่องหลักของเกม Valorant ที่ดำเนินมาถึงจุดแตกหักระหว่างทั้งสองโลกที่กำลังเดินหน้าสู่สงครามเต็มรูปแบบ แถมยังมีองค์กรปริศนาที่อาจจะเป็นตัวการของทุกอย่างโผล่ออกมาอีกด้วย Waylay ปรากฏตัวในช่วงที่เหล่าเอเจนต์กำลังเผชิญหน้ากับข้าศึกลึกลับที่ใช้เทคโนโลยีระดับสูง พร้อมทั้งขนส่งเรดิไนท์ในรูปแบบที่ไม่เคยพบมาก่อนราวกับว่ากำลังเตรียมการบางอย่างที่ใหญ่กว่าการสู้รบธรรมดา ฝ่ายโปรโตคอลเริ่มเสียเปรียบทีละนิด ทั้งจากจำนวนศัตรูและแรงกดดันที่ถาโถมเข้ามา แต่เมื่อ Waylay เข้าสู่สนาม ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เธอเคลื่อนไหวด้วยความรวดเร็วเหนือมนุษย์ ปรากฏตัวเป็นเส้นแสงในความมืด ก่อนจะทะลวงแนวศัตรูทีละคนได้อย่างแม่นยำ และไม่ใช่แค่พลิกเกมด้วยฝีมือเท่านั้น แต่แสงของเธอยังปลุกใจของเพื่อนร่วมทีม ให้กลับมาต่อสู้อีกครั้ง เธอไม่ได้เก่งแค่การต่อสู้ แต่เธอยังเข้าใจคนอื่นได้เป็นอย่างดีอีกด้วย และนั่นแหละคือเหตุผลที่เธอกลายเป็นศูนย์กลางใหม่ของ Valorant Protocol แต่ก่อนที่เราจะไปไกลกันมากกว่านี้ เราก็ต้องพาเพื่อนย้อนกลับไปถึงจุดเชื่อมโยงของมหากาพย์สงครามทั้งหมดกันซะก่อน และเพื่อเฉลิมฉลองการเปิดตัวเอเจนต์ไทยคนแรกในเกม พร้อมกับการต้อนรับเทศกาลใหญ่ที่สุดของบ้านเรา ทาง Riot Games ก็เลยจัดเต็มความมันให้วัยรุ่นวาโล ได้โชว์ของกันอย่างเต็มที่ ให้มันเดือดพร้อมๆกับเนื้อเรื่องของวาโลในตอนนี้ไปเลย กับแคมเปญสุดพิเศษ อย่าง Valorant มหาสงกรานต์ สองพันยี่สิบห้า ที่ไม่ได้มาแค่สาดน้ำแต่มาสาด skill กันแบบถึงพริกถึงขิง ภายใต้แนวคิดปีแห่งการให้ Valorant จะทำการเชิญชวนเพื่อนๆทุกคน ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือว่ามือเก่า หรือว่าสายซุ่มจากร้านเกม ได้มีโอกาสเพื่อเข้าร่วมศึกประลองฝีมือที่สุดเดือดในครั้งนี้ อย่างมหาสงกรานต์ Open Tournament สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์ระดับประเทศที่จัดเต็มให้สายแข่งขันได้โชว์ฟอร์มกันอย่างเต็มที่ แถมยังมีเงินรางวัลรวมกว่า สองแสนห้าหมื่น บาท รอให้เพื่อนๆมาคว้าไปครองอีกด้วย โดยจะเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ สิบถึงสิบเก้า เมษายน และเริ่มแข่งขันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ถึง สอง พฤษภาคม สองห้าหกแปด เพื่อนๆ สามารถติดตามรับชมการไลฟ์การแข่งขัน และทุกความเคลื่อนไหวได้ที่ Facebook ของ Valorant Thailand และ Valorant Esports ไทย การแข่งขันในครั้งนี้ไม่ได้เพียงแค่ศึกภายในเกมที่ดุเดือดเท่านั้น แต่ยังเป็นโอกาสที่จะรวมพลัง community ของประเทศไทยให้มันแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ดังนั้นในเทศกาลสงกรานต์ที่จะถึง ถ้าเพื่อนๆ ไม่ได้ไปเล่นน้ำกันแล้วก็ มาเปียกเหงื่อบนสนามแข่งขันแทนก็ได้นะครับ โดยเนื้อเรื่องที่เราเล่าค้างเอาไว้ล่าสุดก็คือการพบกันระหว่างแอสตราและก็ฮาร์เบอร์ซึ่งแอสตราเนี่ยได้นำเอาสร้อยข้อมือของฮาร์เบอร์มาวิเคราะห์ และทั้งสองคนก็ได้ค้นพบกับความจริงที่ว่ามันก็คือสิ่งประดิษฐ์ของเหล่า Guardian และสิ่งประดิษฐ์พวกนี้เนี่ยก็เป็นกุญแจสำคัญที่เชื่อมต่อกับสถานที่ในตำนานที่ถูกเรียกกันว่า City of Flower หรือก็คือนครแห่งดอกไม้ และเมืองนี้เนี่ยก็ไม่ใช่แค่เมืองธรรมดา แต่มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็น Multiverse Nexus ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของพหุจักรวาล และฮาร์เบอร์ก็ยังค้นพบอีกว่า ตอนนี้นครแห่งดอกไม้บนโลกอัลฟานั้นได้ถูกทำลายลงไปแล้วทำให้เป้าหมายของพวกเขาในครั้งนี้ก็คือการเดินทางไปโลกโอเมก้าเพื่อค้นหาความจริงว่านครดอกไม้นั้นมีอะไรซุกซ่อนอยู่กันแน่ พอทั้งสองคนได้ไปปรึกษากับคิวจอยเกี่ยวกับผลกระทบของเรื่องนี้ ข้อสรุปที่ได้กลับมาก็น่ากังวลมาก เพราะถ้าเกิดว่าฝั่งโอเมก้าเปิดใช้งาน Nexus ได้เมื่อไหร่ มันก็จะปล่อยคลื่นกระแทกที่รุนแรงมาสู่โลกอัลฟาทันที และเนื่องจาก Nexus ของฝั่งอัลฟานั้นถูกทำลายไปแล้ว มันจึงไม่มีอะไรที่คอยดูดซับแรงกระแทกนั้นได้ ผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือหายนะระดับมหากาพย์ที่จะฆ่าผู้คนชีวิตจำนวนมหาศาลบนโลกอัลฟาได้เลย ด้วยเหตุการณ์นั้น สกาย แอสตรา และก็ฮาร์เบอร์จึงถูกส่งมายังโลกโอเมก้า โดยเป้าหมายของพวกเขาคือการตามหา City of Flower แต่ระหว่างทางพวกเขากลับถูกหน่วยแอตลาสตามล่า สกายจึงได้ใจเสียสละตัวเองเพื่อชะลอกองกำลังของศัตรูนับร้อยคน ด้วยการหลอกล่อของสกาย ในที่สุดฮาร์เบอร์และแอสตราก็สามารถค้นพบ City of Flower ได้สำเร็จ และได้เผชิญหน้ากับ Nexus ที่หลับไหลอยู่ใจกลางวิหารโบราณ เมื่อพวกเขานำพลังจากสิ่งประดิษฐ์ของทั้งสองคนมารวมกันใน Nexus จึงเริ่มตอบสนอง ประตูแห่งพลังก็ค่อยๆเปิดออกมา แต่ในขณะเดียวกันพลังจากกำไลของฮาร์เบอร์ก็เริ่มไม่เสถียร น้ำจากพลังของเขาปะทุขึ้นมาอย่างควบคุมไม่ได้ พัดทั้งเขาแล้วก็แอสตราจมหายไปในกระแสน้ำมหาศาล ร่างของทั้งคู่เนี่ยถูกกลืนลงใต้ผิวน้ำและหมดสติไป ในระหว่างที่แอสตราและฮาร์เบอร์กำลังหมดสติอยู่ใต้ซากวิหารในนครแห่งดอกไม้ ฝั่ง Valorant Legion ก็ไม่ได้อยู่เฉย เฟดได้ตามร่องรอยของกลุ่มคนลึกลับที่มีข้อมูลกับ City of Flower ไปจนถึงไนท์คลับในอิสตันบูล เธอใช้พลังของไนท์แมร์จัดการกับเป้าหมาย และได้แบบแปลนนครต้องห้าม เมื่อแอสตราและฮาร์เบอร์ฟื้นขึ้นมาในเช้าวันถัดมา พวกเขากลับพบว่าทุกอย่างเนี่ยมันสายเกินไปแล้ว การลักลอบเข้ามาถูกตรวจพบ และกลุ่มลีเจียนจากโลกโอเมก้าก็ได้ส่งหน่วยปฏิบัติการจำนวน ห้า คน เข้ามาสกัดกั้นทั้งสองคนทันที ซึ่งนั่นก็คือคิวจอย เซจ เจต เรส และก็เฟดแอสตราและฮาร์เบอร์ต้องเผชิญหน้ากับหน่วยรบที่แข็งแกร่งทั้ง ห้า คน ท่ามกลางนครที่ยังไม่ถูกสำรวจ และการต่อสู้ก็ระเบิดขึ้นอย่างรุนแรง แม้ว่าฉากการปะทะกันระหว่างทั้งสองฝ่ายจะถูกตัดออกไปทั้งแบบนั้น แต่เรื่องราวการต่อสู้ของพวกเขาก็ยังคงดำเนินต่อไปใน trailer ของ map City of Flower ซึ่งเปิดเผยว่าการสู้รบจะคงดำเนินต่อไป โดยไม่มีฝ่ายใดยอมถอยเลยแม้แต่ฝ่ายเดียว ในขณะที่แอสตราและฮาร์เบอร์ติดอยู่ใต้แรงกดดันจากการโจมตีของฝั่งลีเจียน บริมสโตนก็เตรียมพร้อมที่จะส่งกำลังเสริมเข้ามาสนับสนุน แต่ติดปัญหาตรงที่พวกเขาไม่รู้เส้นทางดินแดนลึกลับแห่งนี้เลยแม้แต่นิดเดียว ด้วยการนี้แอสตราจึงเข้าสู่สภาวะ Astra Form เพื่อออกสำรวจพื้นที่จากมุมสูง และเธอก็ค้นพบว่าจุดที่ปลอดภัยที่สุดคือการผ่านช่องทางลับที่เรียกว่า Airdrop ซึ่งอาจจะเป็นความหวังเดียวของทีมในภารกิจครั้งนี้ แต่ถึงแม้ว่าแอสตราจะสามารถนำทางบริมสโตนเข้ามาสนับสนุนได้ผ่านเส้นทางลับใน Airdrop แต่ขณะที่เธอกำลังเข้าสู่ร่าง Astra Form นั้น มันก็ส่งผลทำให้เธอกลับมาไม่ทัน ที่เห็นเหตุการณ์สำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้นตรงหน้า เมื่อแอสตราจากโลกของโอเมก้าได้มาถึงที่นี่ก่อนแล้ว และเป็นฝ่ายที่เข้าถึงกลไกของ Nexus ได้สำเร็จ โดยเมื่อเธอเปิดใช้งาน Nexus ที่อยู่บริเวณ Site B ในแผนที่โลตัส แผ่นโลหะขนาดใหญ่บริเวณฐานก็เริ่มเปิดออก เผยให้เห็นถึงแกนพลังงานสีชมพูอมเหลือง ที่เปล่งประกายทะลุขึ้นสู่ท้องฟ้า ปกคลุมเมืองทั้งเมืองด้วยเงาสีดำมืด และในชั่วพริบตานั่นเอง พลังของ Nexus ก็ถูกปลดปล่อยออกมาอย่างเต็มรูปแบบ แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อ spike ที่ถูกติดตั้งไว้ใน Site C ระเบิดขึ้น ส่งผลให้ระบบของ Nexus ถูกปิดลงอย่างสิ้นเชิง และปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น เป็นเพราะพลังงานจาก Radiant ที่หล่อเลี้ยง Nexus ถูกดูดออกไปโดยการระเบิดของ spike ซึ่งดึงพลังงานของแผงควบคุมที่ฝังอยู่ในผนังของเมือง เหตุการณ์นี้เนี่ยสร้างความสับสนให้กับทุกฝ่าย ทั้งทางลีเจียนที่ดูเหมือนจะมีแผนการบางอย่างกับการเปิด Nexus และฝั่งโปรโตคอลที่รู้ดีว่าการเปิด Nexus โดยที่โลกอัลฟานั้นสูญเสียศูนย์กลางของพลังงานไปแล้ว อาจทำให้สมดุลพังทลายบริมสโตนส่งอีเมลถึงทีม ยกย่องความกล้าหาญของแอสตรา ฮาร์เบอร์ และก็สกายที่สามารถเปิดประตูแห่งนครดอกไม้ได้ และต่อกรกับลีเจียน แม้จะเป็นภารกิจที่แทบเป็นไปไม่ได้เลยก็ตาม ซึ่งสุดท้ายเนี่ยเขายังเตือนว่าผลกระทบจาก Nexus ที่ถูกเปิดขึ้นมานั้นยังไม่จบ และอาจจะมีอันตรายซ่อนอยู่ได้ ในอีกด้านหนึ่ง เฟสซึ่งเป็นศูนย์กลางของเหตุการณ์ ก็เริ่มมีอาการผิดปกติหลังจากฝันร้ายเต็มไปด้วยนิมิตที่บ่งบอกถึงจุดจบของโลก ซึ่งความน่ากลัวของนิมิตนั้นไม่ใช่เพียงแค่ภาพหลอนธรรมดา แต่เป็นคำเตือนถึงหายนะที่อาจเกิดจากการเปิด Nexus ในโลกโอเมก้า ซึ่งในขณะที่โลกอัลฟานั้นไม่ได้มี Nexus คู่ขนานอีกต่อไป และส่งผลทำให้กำแพงที่เชื่อมโยงโลกทั้งสองนั้นพังทลายลงไปด้วยเหล่าเพื่อนร่วมทีมอย่างไซเฟอร์และโอเมนต่างก็เริ่มเป็นห่วง เพราะอำนาจของไนท์แมร์ที่เธอแบกรับเอาไว้กลายเป็นภาระที่เกินควบคุม ทั้งสองจึงส่งข้อความถึงบริมสโตนขอให้ดูแลเฟดอย่างใกล้ชิด และถึงแม้ว่าภารกิจของทีมจู่โจมในโลกโอเมก้าจะจบลงไปแล้ว และหลักฐานทั้งหมดของพวกเขาก็ถูกลบออกไปจากบอร์ดในฐานบัญชาการ แต่เมืองโลตัสก็ยังคงอยู่และกลายเป็นแผนที่ใหม่ที่ถูกฝังสัญลักษณ์ของโอเมก้าไว้ชัดเจน ซึ่งเป็นสัญญาณว่าสงครามระหว่างทั้งสองโลกนั้นยังไม่จบและมันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเอง ในขณะเดียวกันเจ็ดก็ได้รับข่าวจากเพื่อนในลอสแอนเจลิสว่ามีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นใกล้ศูนย์วิจัยของคิงดอมทำให้คนในละแวกนั้นเริ่มหวาดกลัวและพากันปิดประตูหน้าต่าง ความหวาดระแวงเริ่มแพร่กระจายจากคำเตือนของเฟดสู่ความเป็นจริง เจ็ดจึงตัดสินใจเดินทางไปแคลิฟอร์เนียเพื่อตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยตัวเอง และยังมีเบาะแสอย่างหนึ่งเพิ่มเข้ามา นั่นก็คือชายที่มีชื่อว่าพอลเดลแมนซึ่งเคยเป็นพนักงานดีเด่นของศูนย์วิจัย มีข้อมูลว่าเขากำลังทางไปยังลอสแอนเจลิสพร้อมกับขนส่งอุปกรณ์บางอย่างจากไอซ์บ็อกไปยังแฟรกเจอร์และต่อไปยังสหรัฐผ่านทางการขนส่งของ Kingdom สิ่งนี้โยงเข้ากับคำเตือนในอดีตที่เราพบในไฟล์เสียงของ map Fracture ซึ่งเรียกชื่อพอลว่ามีของพร้อมส่งแล้ว ซึ่งบ่งบอกว่าเขาอาจจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นในแคลิฟอร์เนียก็เป็นได้ ซึ่งเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นมันก็มาจากโครงการลับของ Kingdom ที่มีชื่อว่า Project Landfall โดยมีจุดประสงค์ที่ไม่เปิดเผยต่อสาธารณะ แต่ก็มีเบาะแสว่ามันเกี่ยวข้องกับการควบคุมพลังงานจากสิ่งมีชีวิตปริศนา ที่เรียกกันว่า Radivores สิ่งมีชีวิตที่สามารถดูดกลืนหรือเลียนแบบพลังงานรังสีได้ และดูเหมือนจะมีบางตัวที่ถูกขโมยออกไปจากศูนย์วิจัยในลอสแอนเจลิส นั่นยิ่งทำให้สถานการณ์โดยรวมยิ่งตึงเครียดมากขึ้นกว่าเดิม ถึงแม้ว่าพวกเขาจะพยายามปกปิดเหตุการณ์แปลกประหลาดทั้งหมดว่าเป็นเพียงแค่การทดสอบรักษาความปลอดภัย แต่เจ้าหน้าที่ภายในโครงการก็เริ่มสงสัยกันแล้วว่ากำลังมีบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกติเกิดขึ้น ทั้งการรีเซ็ตระบบ biometric และการเปลี่ยนแปลงระบบความปลอดภัย โดยไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจน ยิ่งไปกว่านั้นก็มีร่องรอยเพิ่มเข้ามาอีกด้วยว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยอาจมีความเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เมืองลอยฟ้าอย่างแอสเซนเอเตลีอีกด้วย ขณะเดียวกันหน่วยงานของ Kingdom ก็เริ่มมีการเคลื่อนไหวภายในภูมิภาคต่างๆต่อเนื่องขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการส่งคาราวานไปยังลอสแอนเจลิสเพื่อตอบสนองต่อเหตุการณ์ขัดข้องทุกอย่าง หรือการส่งเจ้าหน้าที่ไปสถานที่ปิดตายในนอร์เวย์เพื่อจับสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดที่กลายร่างเป็นหมี ก่อนที่ภารกิจจะล้มเหลว และเจ้าที่ระดับสูงคนหนึ่งก็เสียชีวิตอย่างลึกลับ ความตึงเครียดเนี่ยก็เริ่มปะทุขึ้นมาอีกครั้งภายในองค์กร เมื่อฝ่ายบริหารเริ่มตั้งคำถามถึงความล้มเหลวของโปรเจกต์ Landfall ในขณะที่เจ้าสิ่งมีชีวิตซึ่งหลุดออกมาจากการควบคุมนั้นก็ยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนถึงในตอนนี้ก็มีอย่างน้อยหกตัวที่แหกกรงและหลบหนีไปได้สำเร็จ รวมถึงอีกหนึ่งตัวที่ยังไม่สามารถระบุได้ว่าอยู่ที่ไหนอีกด้วย แต่ใครจะไปคิดกันล่ะว่าเบื้องหลังของเรื่องราวทั้งหมดใน Kingdom มันจะมาจากฝีมือบุคคลหนึ่งที่กลายเป็นจุดเปลี่ยนของเรื่องราว โดยที่เขาไม่ได้ตั้งใจเลยแม้แต่นิดเดียว ซึ่งเขาคนนั้นเนี่ยก็คือเก็กโคเด็กหนุ่มจากลอสแองเจลิสที่ไม่มีใครเคยคิดมาก่อนว่าเขาจะกลายเป็นตัวแปรสำคัญในเรื่องนี้ หลังจากที่เก็กโคบุกเข้าไปในศูนย์วิจัยของ Kingdom และช่วยเรดิวอสสี่ตัวนี้ออกมาได้สำเร็จ ไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่าไอ้หนุ่มคนนี้เนี่ยทำได้ยังไง มีเพียงแค่หลักฐานที่บอกว่าเขาอาศัยประตูมิติเพื่อหลบหนีและมีแสงสว่างพุ่งขึ้นมาจากแขนซ้ายของเขา ซึ่งเหมือนจะเป็นสื่อกลางระหว่างเขากับสิ่งมีชีวิตเหล่านี้นั่นเอง สิ่งที่ทำให้เก็กโคกลายเป็นตัวแปรสำคัญนั้นไม่ใช่เพราะการขโมยเรดิวอสมาได้สำเร็จ แต่มันคือความจริงที่ว่าเขาสามารถสื่อสารและควบคุมพวกมันได้ต่างหาก เพราะว่านั่นเป็นสิ่งที่แม้แต่นักวิจัยของ Kingdom ก็ยังทำไม่ได้ นั่นหมายความว่าเขาอาจจะเป็นกุญแจสำคัญบางอย่างที่โปรเจกต์ Landfall กำลังตามหา นั่นก็คือพลังในการทำให้สิ่งมีชีวิตเหล่านี้เชื่อฟังและกลายเป็นอาวุธสงคราม หรืออย่างน้อยเนี่ยก็เป็นทรัพยากรที่พวกเขาสามารถควบคุมได้นั่นเองเรดิวอสทั้งสี่ตัวที่อยู่กับเก็กโคนั้นไม่เพียงแต่ไม่แสดงอาการก้าวร้าว แต่พวกมันยังช่วยเหลือเขาในชีวิตประจำวัน ปกป้องเขาจากอันตราย และแสดงความผูกพันที่แทบจะเหมือนกับครอบครัว ในขณะที่ฝั่ง Kingdom ยังพยายามล่าตัวพวกมันกลับมาเพื่อควบคุมเอาไว้ ซึ่งในสายตาของบริมสโตนและเรนาแล้ว นั่นคือหลักฐานที่สำคัญที่บอกว่าความเข้าใจและความไว้วางใจกันต่างหาก ที่อาจจะเป็นคำตอบของปริศนาเรดิวอสมากกว่าการกักขัง หรือว่าการทดลองที่ Kingdom กำลังพยายามทำกันอยู่ ด้วยการนั้นเก็กโคจึงได้ถูกเชิญให้เข้าร่วมกับ Valorant Protocol และกลายเป็นเอเจนต์อันดับที่สองอย่างเป็นทางการ จากนั้นท่ามกลางความวุ่นวายที่เกิดขึ้นจากโปรเจกต์ Landfall และเหตุการณ์การเข้าร่วมของเก็กโค ภัยคุกคามใหม่ก็ปรากฏขึ้นภายในเงามืด และมันก็ไม่ใช่มาจากโลกภายนอก แต่เกิดขึ้นภายในองค์กรของพวกเขา MaxBot หุ่นยนต์ฝึกซ้อมที่เคยปรากฏตัวใน Warm Up Cinematic ที่ถูกสร้างขึ้นมาจากหุ่นทำความสะอาดธรรมดาทั่วไป ด้วยฝีมือของเรสและก็คิวจอย มันเคยกลายเป็นคู่ซ้อมสุดโหดที่สามารถล้ม agent ทั้งทีมก่อนที่ถูกโค่นลงในท้ายที่สุด แต่มันกลับมีเงื่อนงำที่ไม่ชอบมาพากลอยู่บ้าง โดยเฉพาะฉากสุดท้ายที่ไซเฟอร์ถูกยิงโดย MaxBot ทั้งที่ทุกคนคิดว่ามันถูกปิดระบบไปแล้ว หลังจากเหตุการณ์นั้น MaxBot ก็ถูกถอดระบบและถูกเก็บเอาไว้ภายในสภาพยับเยิน แต่จากเบาะแสใน play card ที่มีชื่อว่า Base Surf Co เราก็จะเห็นว่าดวงตาของมันเนี่ยยังคงเรืองแสงอยู่ด้วย โดยตลอดช่วง patch หกจุดศูนย์เจ็ด จนถึง หกจุดหนึ่งศูนย์ มี voicemail จาก Omen ที่สังเกตเห็นความผิดปกติของ MaxBot อย่างต่อเนื่อง เขาเตือน Brimstone ว่าหุ่นตัวนี้เริ่มมีพฤติกรรมแปลกๆ เช่นแอบดูการฝึกซ้อมของ agent และเปิดระบบด้วยตัวเอง ถึงแม้ว่าคิวจอยและเรสจะอ้างว่าพวกเขา reset MaxBot กลับสู่สถานะหุ่นทำความสะอาดไปแล้วก็ตาม Brimstone กลับไม่ได้ความสำคัญ จนกระทั่ง MaxBot ได้หายตัวไป โดยไม่มีคำอธิบาย และหลังจากนั้นไม่นานระบบ teleport ของโปรโตคอลก็ถูกแฮ็กโดยไม่ทราบที่มา เปิดฉากเหตุการณ์ใน cinematic ที่มีชื่อว่า The Games Begin ในวิดีโอนี้ MaxBot ปรากฏตัวอีกครั้ง ไม่ใช่แค่ในฐานะหุ่นฝึกซ้อมหรือหุ่นทำความสะอาด แต่มาฐานะผู้ควบคุมเกม ที่แฮกระบบของโปรโตคอลและส่ง agent ไปยังสถานที่ลับ ซึ่งเรียกกันว่า Danger Dome เพื่อให้พวกเขาต่อสู้กันเอง โดยมี MaxBot เป็นผู้สังเกตการณ์ด้วยความสนุกสนาน ขณะเดียวกันที่อีกฝั่งหนึ่งของโลก ปฏิบัติการลับของ Kingdom ในโปรเจกต์ Landfall ก็กำลังเดินไปสู่จุดที่แตกหักเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งเหตุการณ์ถัดไปก็คือ Unmade และเป็นภารกิจของทีมล่าสัตว์พิเศษที่มีชื่อว่า Stalljager ซึ่งถูก Kingdom จ้างไปยังศูนย์ปฏิบัติการที่เรียกกันว่า The Wall ในนอร์เวย์ โดยเป้าหมายของพวกเขาก็คือการนำสิ่งมีชีวิต Radiant ที่มีชื่อว่า Redivos Bear กลับไปยังสหรัฐ เพื่อใช้ในโปรเจกต์ Landfall แต่ภารกิจดังกล่าวกลับกลายเป็นหายนะ เมื่อทีมบายซึ่งถูกส่งไปก่อนหน้านั้น จู่ๆก็ได้ขาดการติดต่อ และเมื่อพวกเขาส่งทีมเออร์ซ่าเข้าไปแทน พวกเขาก็ค้นพบว่าห้องกักกันดังกล่าวได้ถูกทำลายลงไปแล้ว และเรดิวอสเนี่ยก็ได้หนีหายไปอย่างสิ้นเชิง และเรดิวอสที่หลบหนีออกมาก็จัดการสมาชิกในทีมก่อนหน้านี้ไปอย่างโหดเหี้ยม ในท้ายที่สุดก็เหลือเพียงแค่เดดล็อกหรือว่า codename ก็คือโฟรยาที่เอาชีวิตรอดจากการต่อสู้กับเจ้าสัตว์ประหลาดได้ ถึงแม้ว่าเธอต้องสูญเสียแขนข้างซ้ายไปก็ตาม เธอสามารถจัดการกับ Redivos ได้ โดยการล่อมันเข้าไปในห้องกักกัน และระเบิดระบบพลังงานปิดผนึกทั้งห้อง รวมถึงแขนที่ถูกกัดของตัวเองทิ้งไป หลังจากที่ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือและหมดสติ เธอก็ได้รับการช่วยเหลือจากโซวาและถูกนำตัวกลับมายังฐานของ Valorant Protocol เดดล็อกฟื้นขึ้นมาในห้องแลบของคิวจอยพร้อมแขนกลชิ้นใหม่ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของการเข้าร่วมเป็น agent คนที่ ยี่สิบสาม ของ Valorant Protocol อย่างเป็นทางการของเดดล็อกนั่นเอง และถึงแม้ว่าเธอจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของทีม แต่ประสบการณ์ตรงกับ Redivos ทำให้เดดล็อกไม่ไว้วางใจสิ่งมีชีวิตเหล่านี้เท่าไหร่นัก ส่งผลให้เธอไม่ค่อยจะลงรอยกับเก็กโก้พ่อหนุ่มหัวเขียวที่เลี้ยง Redivos เอาไว้ถึง สี่ ตัวนั่นเอง หลังจากเดดล็อกรอดชีวิตจากเหตุการณ์ใน Unmade มาได้ การปะทะกับอันตรายจาก Radivores และโครงการลับโปรเจกต์ Landfall ของ Kingdom ก็ไม่ได้หยุดลงเพียงเท่านั้น ตรงกันข้ามเนี่ยมันยิ่งเข้มข้นและดุเดือดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ใน cinematic เปิดแผนที่ใหม่ที่มีชื่อว่า Sunset ซึ่งตั้งอยู่ใจกลางลอสแอนเจลิสและยังเป็นบ้านเกิดของเก็กโครวมไปถึงศูนย์กลางของโครงการ Landfall อีกด้วย ด้วยเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นครั้งที่ Valorant Protocol ตัดสินใจเปิดฉากบุกจู่โจมฐานของ Kingdom Corporation เพื่อหยุดยั้งไม่ให้โครงการ Landfall เดินหน้าต่อไปได้ Brimstone Sova Deadlock Reyna และก็ Gekko ถูกส่งลงพื้นที่ โดยเป้าหมายชัดเจนในครั้งนั้นก็คือการปิดการทำงานของอุปกรณ์ลึกลับ ที่เรียกกันว่า Maw of the Interverse หรือก็คือ Portal ที่ Kingdom ใช้เพื่อเคลื่อนย้าย Radivores ข้ามไปยังสถานที่ทดลอง พอไปถึงหน้างานพวกเขาก็พบกับ Maw ที่กำลังทำงานอยู่พอดี และมี Radivore ตัวใหม่ที่เพิ่งถูกส่งผ่าน Portal ก่อนที่นักวิทยาศาสตร์ของ Kingdom จะหลบหนีไปได้อย่างหวุดหวิดถึงแม้ Deadlock จะพยายามหยุดยั้งเขาไว้แล้วก็ตาม Brimstone และ Reyna แยกตัวไปคุมกันแนวหน้า โดยปล่อยให้ Gekko Sova และ Deadlock หาทางปิดระบบ Maw ในระหว่างที่พวกเขากำลังพยายามเข้าระบบอยู่นั้น Gekko ก็สังเกตเห็นว่า Maw มีลักษณะคล้ายกับสิ่งที่เขาเคยเห็นตอนหลบหนีออกมาพร้อมกับ Radivores ขณะที่ Deadlock และ Sova พยายามแฮกระบบแต่ก็ไม่สำเร็จ วุ่นวายกันอยู่นาน ในที่สุด Deadlock ก็ทนไม่ไหว และขว้าง Grav Nade ใส่ Maw ด้วยความหงุดหงิด แต่ใครจะไปคิดกันล่ะว่ามันจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนของทุกอย่าง แรงสั่นสะเทือนจาก Grav Nade ทำให้ Maw แปรปรวน บรรยากาศรอบตัวเริ่มเปลี่ยนไป เหมือนความจริงกำลังถูกบิดเบี้ยว โดยมีเพียงสิ่งมีชีวิตอย่างวิงแมนเท่านั้นที่ไม่รับผลกระทบ Gekko สัมผัสได้ถึงแรงดึงจากรอยผูกพันบนแขนซ้ายของเขา และตอนนั้นเองที่วิงแมนแสดงความตั้งใจว่าจะเข้าไปปิด Maw จากด้านใน ถึงแม้ Gekko จะลังเลและพยายามห้ามไม่ให้มันไป แต่วิงแมนก็ยังยืนยันว่าจะทำให้ได้ ซึ่งสุดท้ายเดดล็อกก็ยอมมอบเครื่องมือที่จำเป็นให้กับวิงแมน ทั้งที่ตัวเองยังมีบาดแผลในใจ วิงแมนกระโจนเข้าไปใน Maw พร้อมอุปกรณ์ และเมื่อทุกอย่างดูเงียบสงบ จู่ๆพลังงานสีเหลืองก็ระเบิดออกมาเป็นวงกว้าง ทั้ง สาม คนต้องรีบหลบหนีออกมาจากห้องทดลอง ก่อนที่ portal จะระเบิดทิ้งหลุมยักษ์เอาไว้ ถึงแม้ภารกิจของพวกเขาจะสำเร็จอย่างสวยงาม และ Maw ถูกทำลายไปแล้วก็จริง แต่สิ่งที่รอพวกเขาอยู่หลังม่านกลับเป็นสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าเดิม เนื่องจาก Valorant Legion จากโลกโอเมก้าได้ปรากฏตัวขึ้นทันที ผ่านการ teleport ที่เปิดใหม่กลายเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามระหว่างสองโลกอย่างแท้จริง เหตุการณ์นี้กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่นำไปสู่การเปิดเผยข้อมูลลับมากมาย ทั้งฝั่ง Kingdom และ Valorant Protocol ซึ่งหนึ่งในนั้นคือการปรากฏตัวขององค์กรลึกลับ ที่มีชื่อว่า Scion of Hourglass ซึ่งเคยเป็นนายเก่าของ ไอโซ นอกจากนี้องค์กรนี้เนี่ยยังเคยสั่งให้โอเมนไปสังหารไวเปอร์ในอดีตอีกด้วย และความจริงที่ว่าไวเปอร์ปิดบังอดีตในส่วนนี้ของเขาเอาไว้ มันก็นำไปสู่ความแตกร้าวระหว่างทั้งสองคน โอเมนโกรธแค้นที่ตัวเองถูกหลอกมาโดยตลอด และตัดสินใจลาออกจากโปรโตคอลเพื่อค้นหาคำตอบนี้ด้วยตัวเอง ในขณะเดียวกันโคลฟซึ่งถูกช่วยออกมาจากชิปของมาวก็ได้เข้าร่วมกับ Valorant Protocol ในฐานะ agent คนที่ ยี่สิบห้า ซึ่งเธอมีความสามารถเกี่ยวกับความเป็นอมตะที่แตกต่างจากเซดและก็ฟีนิกซ์และดูเหมือนว่าจะมีบทบาทสำคัญกับภัยพิบัติที่เฟดเคยเห็นมาก่อนอีกด้วยบริมสโตนส่งโคลฟและก็ไซเฟอร์ไปวิเคราะห์สมุดบันทึกของโอเมน จากนั้นก็พบพิกัดฐานของไซอันที่ใต้ดินที่มีชื่อว่าอบิสซึ่งซ่อนอยู่ภายในเอลเดอร์กรอตโต และทั้งสองคนก็ได้ค้นพบว่าโลกอัลฟาในตอนนี้กลับไม่มีร่องรอยของพลังงานเรดิไนท์หลงเหลืออยู่เลย ราวกับว่ามันถูกดูดกลืนหรือสูบออกไปทั้งหมด ในขณะที่ฝั่งโอเมก้านั้นยังเต็มไปด้วยพลังงานเรดิไนท์เข้มข้น เหมือนกับยังมีแหล่งต้นตอของมันหลงเหลืออยู่ด้วย ในขณะเดียวกันนั่นเอง การบุกฐานอบิสก็เริ่มต้นขึ้นนำโดยโอเมน ไอโซ โคลฟ และก็เซดทำให้โปรโตคอลค้นพบความจริงที่เขย่าโลกทั้งใบว่า องค์กรไซอันนั้นไม่เพียงแค่พวกเขากักเก็บความลับของเรดิไนท์แต่พวกเขายังลบประวัติศาสตร์ของเรดิไนท์ทั้งหมดในอดีตออกไปอีกด้วย ซึ่งอบิสเนี่ยถือได้ว่าเป็นฐานข้อมูลระดับโลกที่รวบรวมความรู้เกี่ยวกับเรเดียนมาหลายศตวรรษ และถูกปิดบังไม่ให้มนุษยชาติรับรู้ เดดล็อก แอสตรา และก็คิวจอย รายงานว่าโครงสร้างและระบบความปลอดภัยของอบิสเหนือกว่าทุกฐานทัพที่เคยพบมา และเป็นไปได้ว่าเคยกักขังสิ่งมีชีวิต หรือวัตถุสำคัญบางอย่างไว้ใต้ดินลึกลับนี้ด้วย ในช่วงที่ทีมกำลังกวาดล้างฐานอบิสอยู่ ก็มีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น เมื่อหนึ่งในห้องขังถูกทำลายโดยใครบางคน คนที่หลบหนีออกมา วัตถุที่ทิ้งไว้ในที่เกิดเหตุก็คือโลหะผสมเรดิไนท์ที่ประสานคาร์บอน และสามารถต้านทานพลังงานได้ เจตรายงานว่านักโทษคนนี้กำลังเดินหน้าล้างแค้นไซอัน โดยใช้พลังพิเศษของตนในการตามล่า และจัดการพวกมันอย่างไร้ความปราณี หลังจากนั้นไม่นานตัวตนของเธอก็ถูกเปิดเผย ซึ่งเธอก็คือไวส์ เอเจนต์คนที่ ยี่สิบหก ของโปรโตคอล ผู้ที่มีความสามารถในการควบคุมพลังเรดิไนท์และทีมที่บุกจับไวส์ในตอนนั้นก็ต้องใช้ความสามารถเฉพาะทางอย่างเจต Chamber และก็โยรุที่สามารถทะลุผ่านม่านพลังของเธอได้ แต่ถึงอย่างนั้นไวส์ก็สามารถดักพวกเขาไว้กับกับดักได้สำเร็จ ถ้าหากไม่มีโอเมนบุกเข้ามาช่วย พวกเขาก็คงไม่รอด การที่ไวส์ยอมเข้าร่วมโปรโตคอลนั้นไม่ใช่เพราะว่าเชื่อมั่นอะไรหรอก แต่เป็นเพราะว่าเธอนั้นมีความรู้เกี่ยวกับ Interverse ที่เป็นกุญแจสงครามอยู่นั่นเอง ในตอนท้ายของ episode เก้า Act หนึ่ง การบุกรุกของโลกโอเมก้านั้นเกิดขึ้นในหลายจุดพร้อมกัน ไม่ว่าจะเป็น Icebox Ascent และก็ Sunset ทำให้ทีมโปรโตคอลต้องแบ่งออกเป็นหลายทีมด้วยกันเพื่อป้องกัน ซึ่งเจ็ตก็ถูกโอเมก้าเจ็ตเข้าโจมตีจนเกิดแผลไปตรงหัวไหล่ทำให้ทีมเริ่มสงสัยว่าอาจจะมีการย้อนเวลาหรือเหตุการณ์วนลูปอยู่เบื้องหลังก็เป็นได้ นอกจากนี้เก็กโคก็ยังตรวจสอบพบเสียงหายใจของบางสิ่งจากภายในอบิสที่ไม่เคยถูกบันทึกเอาไว้ ในขณะที่ไซเฟอร์เปิดเผยว่าฐานไซออนอื่นๆ ยังมีอยู่ในโลกอีกมากมาย เหมือนกับไฮดราที่ตัดหัวแล้วยังงอกออกมาใหม่ได้เรื่อยๆ หลังจากนั้นเซดได้ยื่นคำร้องขอให้สมาชิก Valorant Protocol ได้พักผ่อน ภารกิจใหญ่หลายรายการถูกพักเอาไว้ชั่วคราว ถึงแม้ภายนอกจะดูเหมือนช่วงเวลาที่สงบมากๆ แต่ในเงามืด Kingdom ฝั่งโอเมก้าก็ได้เริ่มต้นแผนใหม่ นั่นก็คือแผนที่มีชื่อว่า First Light เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองการค้นพบเรดิไนท์พร้อมกับจัดกิจกรรมทั่วโลก โดยไม่สนใจเงื่อนไขและผลกระทบที่เกิดขึ้นจากเรดิไนท์ในอดีตเลยแม้แต่น้อย ในขณะเดียวกันบริมสโตนได้รับคำเตือนจากเทโจว่ามีการลุกล้ำอีกหลายจุดที่พวกเขาอาจจะพลาดสายตาไป ซึ่งนี่ไม่ใช่ฝีมือของ Valorant Legion จากโลกโอเมก้าแต่มาจากกลุ่มอื่นที่ยังไม่ระบุตัวตน ข้อมูลตรงนี้ก็บ่งบอกว่ากำลังมีบุคคลที่ สาม ที่อยู่เบื้องหลังของการเคลื่อนไหวระหว่างทั้งสองโลกอยู่ด้วย เทโจยังแนะนำให้บริมสโตนรับคนเพิ่มเข้ามาในโปรโตคอล โดยมีการกล่าวถึงเด็กสาวที่ทำงานกับเขามานาน ซึ่งเธอคนนี้สามารถควบคุมทีมรุ่นใหม่ให้กับพวกเขาได้อย่างแน่นอน อ้างอิงจาก Initiate วี ยี่สิบห้า ใน Cinematic เราก็จะได้เห็นมุมมองจากฝั่งของโลกโอเมก้าที่เหล่า agent สามารถเดินไปมาได้อย่างเปิดเผยตามเมืองใหญ่ แสดงให้เห็นว่าบางส่วนของสังคมบนโลกโอเมก้านั้น ให้การสนับสนุนหรือว่าการยอมรับการมีอยู่ของผู้ใช้พลังงานเรเดียนอย่างเปิดเผย ต่างจากอัลฟาที่คงถูกควบคุมอย่างเข้มงวด นอกจากนี้เราก็ยังเห็นบริมสโตนเตรียมยิงแสงเลเซอร์จากดาวเทียม มุ่งตรงไปยังท่าเรือในกรุงเทพ ตามพิกัดที่ปรากฏในอีเมล ซึ่งสอดคล้องกับซีนใน cinematic ที่ฝ่ายโอเมก้ากำลังรวมตัวเดินทางไปสู่ในจุดนั้น พร้อมสัญญาณว่าการปะทะครั้งใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นอีกไม่ช้า ซึ่งนี่ก็นำไปสู่เหตุการณ์ล่าสุดในการปะทะกันที่ท่าเรือในกรุงเทพ เริ่มต้นขึ้นภายใต้ความมืดที่เต็มไปด้วยควันและเสียงปืนของเหล่า agent แห่ง Valorant Protocol โดยพวกเขากำลังปะทะกับกลุ่มทหารติดอาวุธลึกลับ ที่ไม่ใช่กลุ่มลีเจียนจากโลกโอเมก้าแต่เป็นกลุ่มใหม่ที่มีข้อมูลในฐานระบบ ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่ติดตราสัญลักษณ์แปลกประหลาด ซึ่งน่าจะมีความเกี่ยวพันบางอย่างกับ Kingdom กลุ่มนี้เนี่ยมีการจัดการอย่างเป็นระบบ ใช้เทคโนโลยีระดับสูง และที่น่าตกใจยิ่งกว่า พวกมันกำลังขนส่งเรดิไนท์ในรูปแบบที่ไม่เคยพบมาก่อน ซึ่งมันถูกอัดแน่นในถังแรงดันคล้ายแก๊สเหลว พร้อมกับการติดตั้งอุปกรณ์ส่งกำลัง คล้าย teleport จำนวนมากในพื้นที่เดียวกัน เหมือนกำลังเตรียมความพร้อมสำหรับปฏิบัติการครั้งใหญ่บริมสโตนใช้เลเซอร์จากดาวเทียมยิงสนับสนุนภาคพื้นดิน พยายามเจาะแนวป้องกันศัตรูที่เหนียวแน่น ขณะเดียวกันฟีนิกซ์เรส ไวส์ และก็แม้แต่เทโจ ก็เริ่มเหนื่อยและหมดแรง จากการบาดเจ็บและแรงกดดันจากจำนวนของข้าศึกที่มากเกินไป และเมื่อทุกอย่างกำลังจะกลายเป็นความสิ้นหวัง จู่ๆก็มีหญิงสาวปริศนาปรากฏตัวขึ้น ซึ่งนั่นก็คือ Waylay ที่ทะลวงผ่านกองกำลังของศัตรูโดยความเร็วเหนือมนุษย์ ความกลัวที่กัดกินใจทีมก่อนหน้านี้ก็เริ่มจางหาย เมื่อแสงของ Waylay ไม่ได้แค่ทำลายศัตรู แต่ยังจุดประกายความหวังให้กับทีม ฟีนิกซ์ที่เคยหยุดนิ่ง ก็กลับมาลุกขึ้นสู้อีกครั้ง หลังจากศึกที่ท่าเรือในกรุงเทพ Waylay กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของ Valorant Protocol ไม่ใช่แค่เพราะว่าเจ้ใหญ่มีกำลังการต่อสู้ที่เหนือระดับ แต่เป็นวิธีคิดและการมองคนที่แตกต่างกันออกไป เพราะว่าเธอไม่ได้มองแค่ทักษะของคนคนนั้น แต่เธอสนใจว่าทำไมแต่ละคนถึงยังต่อสู้อยู่ตั้งหาก หลังจากฟีนิกซ์แสดงอาการบางอย่างกลางสนามรบอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน Waylay ก็เริ่มสงสัยว่าเบื้องหลังความแข็งแกร่งภายนอกของเขาอาจจะกำลังพังทลายลงอย่างเงียบๆ เธอส่งอีเมลถึงบริมสโตนพร้อมข้อมูลจากไซเฟอร์ว่าฟีนิกซ์นั้นไม่เคยติดต่อใครนอกองค์กรเลยแม้แต่นิดเดียวตลอดหลายปีที่ผ่านมา กล่องข้อความของเขาเต็มไปด้วยอีเมลที่ไม่เคยเปิดอ่าน โทรศัพท์ไม่มีการโทรออก เขาเป็น agent ฟีนิกซ์ตลอดเวลา แต่ไม่เคยกลับไปเป็นตัวเองอีกเลย Waylay มองเห็นความเปราะบางในใจของเขา และรู้ดีว่าสิ่งที่ทีมต้องการไม่ใช่คนที่ยิงแม่นกว่า แต่เป็นคนที่เข้าใจว่าตัวเองกำลังต่อสู้อยู่เพื่ออะไร และนั่นคือสิ่งที่เธอทำได้ดีกว่าใคร เธอไม่ได้เพียงแค่เข้าร่วมกับทีม เพราะว่าความสามารถในการเคลื่อนที่เป็นแสง หรือว่าการต่อสู้ในระดับแนวหน้า แต่เพราะว่าเธอเข้าใจคนและพร้อมดึงคนเหล่านั้นกลับมายืนได้อีกครั้งในแบบที่เป็นตัวของตัวเอง และด้วยความที่ Waylay เป็น Radiant จากประเทศไทย ดังนั้นเรามาดูข้อมูลที่มีอยู่ในตอนนี้กันดีกว่าว่า เธอเป็นใครกันแน่ อย่างแรกที่พวกเรารู้ก็คือ เธอเป็นผู้ใช้พลังที่สามารถเปลี่ยนร่างเป็นแสง และเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเหนือมนุษย์ และเป็นเอเจนต์ไทยคนแรกในจักรวาล Valorant อย่างเป็นทางการนะนะ ที่สำคัญก็คือมันไม่ใช่เพียงแค่ชื่อ หรือว่าสัญชาติเท่านั้นที่แสดงถึงความเป็นไทย แต่เธอยังสะท้อนตัวตนของคนไทยในแบบที่มันลึกซึ้งมากๆสำหรับ Waylay แล้วจะเห็นได้เลยว่า เธอแสดงถึงความเป็นเจ้ใหญ่ใจดีที่พร้อมจะหยิบหัวน้องๆ ถ้าหากพวกเขาทำอะไรที่มันไม่เข้าท่า เป็นคนที่ทั้งเข้าใจและดุดันในเวลาเดียวกัน น้ำเสียงใน voice line ของเธอนั้นอบอุ่น แต่ก็มีพลัง ฟังแล้วเหมือนคนคุ้นเคยที่คอยเตือนเราด้วยความหวังดี ไม่ใช่แค่สอนให้เข้มแข็ง แต่ยังช่วยให้รู้จักตัวเองมากขึ้น นอกจากบทบาทในฐานะเจ้ใหญ่ของทีมแล้ว Waylay ถูกออกแบบมาให้มีเอกลักษณ์ทั้งในด้านการเล่น และวัฒนธรรมที่เธอเป็นตัวแทนอีกด้วย ความเร็วและพลังของเธอไม่ได้มาจากความบ้าระห่ำหรือว่าความหัวร้อน แต่เป็นความมั่นใจและวินัยที่ผ่านการฝึกฝน สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ เสียงฆ้องวงใหญ่ที่ถูกฝังอยู่ใน skill ของเธอ ซึ่งเป็นเครื่องดนตรีไทยที่ไม่เคยถูกพูดถึงในสื่อกระแสหลัก แต่ในเกมนี้กลับถูกยกมาใช้อย่างตั้งใจ และมันก็ไม่ใช่แค่เสียงตกแต่งธรรมดาธรรมดาเท่านั้น แต่เป็นองค์ประกอบสำคัญที่บ่งบอกตัวตนของ Waylay อีกด้วย โดยทีมออกแบบไม่ได้เอาเสียงมาจากคลังทั่วไป แต่ลงลึกถึงกระบวนการปรึกษานักพัฒนา วิศวกรเสียง และผู้รู้ด้านวัฒนธรรม เพื่อให้เสียงเหล่านั้นสามารถสื่อถึงความเป็นไทยในจังหวะที่มีความหมายจริง ๆ การมาถึงของ Waylay ไม่ได้เป็นแค่การเพิ่ม agent ในเกม Valorant เท่านั้น แต่ยังเป็นหมุดหมายสำคัญของวงการเกมไทยระดับโลกอีกด้วย เพราะว่านี่คือครั้งแรกที่ผู้เล่นไทยได้เห็นตัวแทนของประเทศตัวเอง ภายในเกม FPS ระดับโลก ที่มีฐานผู้เล่นมหาศาล และถูกยอมรับว่าเป็นหนึ่งในเกมแนวแข่งขันที่ทรงอิทธิพลที่สุดของยุคนี้นั่นเอง โดย Waylay คือภาพแทนของตัวเราที่อยู่ในเกม ไม่ใช่แค่ในชื่อหรือว่าธงชาติ แต่ลึกไปถึงบุคลิก ภาษา น้ำเสียง วัฒนธรรม ความคิด และรายละเอียดต่างๆ ที่อาจจะยังไม่ถูกเปิดเผย การมีเธออยู่ใน Valorant เท่ากับเป็นการบอกผู้เล่นไทยว่าที่นี่มีที่ของพวกคุณนะ และมันก็ไม่ใช่แค่จุดยืนแบบผ่านๆ แต่เป็นพื้นที่ที่ถูกออกแบบมาให้สะท้อนความเป็นไทยอย่างตั้งใจและลึกซึ้งอีกด้วย Waylay ยังส่งผลต่อวิธีที่เกมเมอร์ไทยเชื่อมโยงกับเกมมากขึ้น หลายคนอาจจะเคยรู้สึกว่าเกมใหญ่ๆ ไม่ได้สร้างมาเพื่อพวกเขา แต่การได้ยินสำเนียงไทยได้เห็นการออกแบบที่กลั่นมาจากวัฒนธรรมที่คุ้นเคย มันทำให้ประสบการณ์ในการเล่นเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง กลายเป็นความภูมิใจเล็กๆ ที่สะสมและส่งต่อถึงกันใน community ได้ ในที่สุด Waylay ไม่ได้เป็นแค่ตัวละครในเกม แต่เธอคือการเปิดประตู คือการเปล่งเสียง คือแรงบันดาลใจที่สำคัญของวงการเกมไทย ที่กำลังเติบโตอย่างมั่นคง และพร้อมก้าวไปสู่ระดับโลกในรูปแบบของตัวเองในอนาคต และเพื่อนๆล่ะ มีความเห็นยังไงกันบ้าง ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เหมือนเดิมหากเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะ จะได้เห็นคลิปดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ